สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจ๋าอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูจ๋าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยข้าวกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยข้าวนะคะ วันนี้ครูจ๋ามีบทเพลงเพราะๆสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจ๋าจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ จากนั้นให้เด็กๆท่องตามครูจ๋าทีละวรรคนะคะ เพลงชาวนา ไม่ทราบนามผู้แต่ง หมู่ชาวนาพากันไถนา หว่านต้นกล้าเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา ต้นข้าวกล้าขึ้นเขียวขจี ออกข้าวออกรวงสุกเป็นสีทอง ซับเนื้อนองเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินเป็นทอง ค่ะ เด็กๆท่องตามครูจ๋าทีละวรรคนะคะ เพลงชาวนา ไม่ทราบนามผู้แต่ง หมู่ชาวนาพากันไถนา หว่านต้นกล้าเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา ต้นข้าวกล้าขึ้นเขียวขจี ข้าวออกรวงสุกเป็นสีทอง ซับเนื้อนองเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินเป็นทอง ค่ะ เรามาร้องพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เพลงชาวนา ไม่ทราบนามผู้แต่ง หมู่ชาวนาพากันไถนา หว่านต้นกล้าเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา ต้นข้าวกล้าขึ้นเขียวขจี ข้าวออกรวงสุกเป็น เป็นสีทองซับเนื้อนมเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินเป็นทอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตนเองหน่อยค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้บทเพลงกันไปแล้วนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้จักชาวนาไหมคะ ค่ะ ชาวนานะคะก็คือคนที่มีอาชีพทำนา หรือคนที่ปลูกข้าวและก็เก็บเกี่ยวข้าวมาให้เรากินนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ ในสัปดาห์นี้ครูจ๋าก็จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่อง ขั้นตอนการทำนาด้วยนะคะเด็กๆ เราจะมาดูว่าชาวนานะคะทำอย่างไรถึงได้ข้าวแสนอร่อยมาให้เรากินนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้ครูจ๋าก็จะมีบัตรภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆคะบัตรภาพบัตรแรกของครูจ๋าคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ ข้าวเปลือกมีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีไว้สำหรับให้อาหารสัตว์หรือการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ ภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ การไถนา ภาพต่อมาล่ะคะ เป็นภาพรถคูโบต้านั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ แล้วภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ รู้จักไหมเอ่ยว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ภาพนี้นะคะเป็นภาพการดำนานั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ภาพเมล็ดข้าวสุกเป็นสีทองอร่ามเลยใช่ไหมคะเด็กๆเต็มทุ่งนาเลย ค่ะ แต่ เด็กๆคะ ถ้าเราไม่มีข้าว เราจะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่มีข้าวนะคะ เราก็จะหิว แล้วก็จะอดตายเลยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องปลูกข้าว ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราปลูกข้าวเก็บไว้กิน หรือให้อาหารแก่สัตว์ได้ด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมานะคะ ครูจ๋าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ขั้นตอนของการปลูกข้าวกันดีกว่าค่ะ รูปแรกของคุณครูนะคะก็จะเป็น ข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ ข้าวเปลือกนะคะ ชาวนานะคะก็จะเก็บข้าวเปลือกที่เป็นเม็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดไว้นะคะ เพื่อจะเอามาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ชาวนาก็จะมีการเตรียมหน้าดินนั่นเองค่ะ โดยการใช้ วัวใช้ควายในการเตรียมหน้าดินในสมัยแต่ก่อนนะคะเด็กๆ แต่พอมาในสมัยนี้ ชาวนานะคะก็จะมีรถอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รถคูโบต้านั่นเองค่ะ ซึ่ง มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ เมื่อชาวนานะคะ เตรียมหน้าดินเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ชาวนาก็จะพากัน หว่านเมล็ดข้าวหรือการดำนานั่นเองค่ะเด็กๆ ก็จะเป็นดังรูปภาพเลยนะคะ เมื่อชาวนา ดำนาเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาก็จะรอจนกว่า ข้าว สุกเหลืองอะเหลืองทองเต็มทุ่งนาเลยนะคะ เมื่อได้ข้าวสุกออกรวงสุกแบบนี้แล้วนะคะ ชาวนาก็จะทำการเก็บเกี่ยวค่ะเด็กๆ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็จะได้ ข้าวเปลือกแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ข้าวเปลือกแบบนี้เด็กๆสามารถกินได้เลยไหมคะ ยังค่ะ เรายังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวเปลือกอยู่ เราต้องนำไปทำยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องนำไปสีนั่นเองค่ะ เมื่อเราสีเสร็จแล้วก็จะได้ ข้าวสารสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับขั้นตอนการทำนาของชาวนาเด็กๆว่ายากไหมเอ่ย ยากมากเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ครูจ๋าก็จะพาเด็กๆนะคะ มาแสดงบทบาทสมมุตินะคะ ว่าตนเองนั้นเป็นชาวนาค่ะ เด็กๆเขาอยากทำหรือยังคะ อยากแสดงไหมเอ่ย ถ้าอยากแสดงแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปแสดงบทบาทสมมุติการคุณครูจ๋าอยากให้เด็กๆนะคะ หยิบอุปกรณ์ดังนี้เลยค่ะ ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะมีหมวก แล้วก็เสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะ เสื้อกันแดด เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆลุกไปหยิบมาเลยค่ะ เด็กๆได้อุปกรณ์กันครบหรือยังคะ ถ้าครบกันแล้ว งั้นเดี๋ยวครูจ๋าจะสาธิตวิธีการดำนาให้เด็กๆดูหนึ่งรอบ จากนั้นครูจ๋าจะให้เด็กๆปฏิบัตินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำหมวกมาสวม แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสมมุติตนเองว่าเป็นชาวนา แล้วเราจะทำการดำนาตอนนี้กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะกางขา ออกแล้วก็ลองสาธิตวิธีการดำนาค่ะตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด ค่ะ ครูจ๋าก็ได้สาธิตวิธีการดำนาให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆอยากลองปฏิบัติดูหรือยังคะ ถ้าอยากกันแล้วเรามาปฏิบัติไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เด็กๆลุกขึ้นหาพื้นที่เป็นของตนเองเลยค่ะ เด็กๆได้พื้นที่ของตนเองแล้วยังคะ ถ้าได้แล้วเรามาเริ่ม ปฏิบัติการดำนาเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำนากันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนการทำนามีอะไรบ้าง หนึ่ง การไถนา สอง การหว่านข้าวหรือการดำนา สาม คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือการเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าชาวนานะคะ เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติเลยนะคะเด็กๆ มีความสำคัญมากๆ เพราะชาวนาเป็นคนที่ปลูกข้าวและ นำข้าวมาให้เรากินนั่นเองค่ะ วันนี้กิจกรรมของครูจ๋าก็จบลงแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบกันไป ครูจ๋าจะพาเด็กๆมาทบทวนบทเพลง ชาวนากันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันค่ะ เพลงชาวนา ไม่ทราบนามผู้แต่ง หมู่ชาวนาพากันไถนาหว่านต้นกล้าเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา ต้นข้าวกล้าขึ้นเขียวขจี ข้าวออกรวงสุกเป็นสีทอง ทับเนื้อน้องเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินเป็นทอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมของครูจ๋าวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วพบกับครูจ๋าใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย